ดู practice 2 Choose the appropriate choice that can be replaced with the underlined words นะครับ ให้เลือกคำที่เหมาะสมนะครับ appropriate แปลว่าเหมาะสม เหมาะสมก็คือตัวเลือกนะครับ choice ที่ can be replaced ที่สามารถที่จะไปแทนที่ with the underlined words นะครับคำที่ขีดเส้นใต้นั่นเอง ข้อ 1 ครับ Cholera นะครับนะ Cholera is a kind of fatal disease. Cholera ตัวนี้เนี่ยเป็นประธาน verb คือ is แปลว่าเป็นอยู่คือเท่ากับ a disease นะครับ disease ก็คือโรคภัยนะครับ เท่ากับโรคภัยนะครับ a kind of disease เป็นชนิดหนึ่งของโรคภัย It ตัวนี้ก็แทนประธานครับ แทน cholera. It was a great killer. Was ก็คือเท่ากับ killer ก็คือนักฆ่าที่ยิ่งใหญ่เลยนะครับ in the past ก็คือในอดีตเนี่ยเป็นนักฆ่าที่ยิ่งใหญ่ก็คือฆ่าคนไปเยอะมากโรคภัยตัวนี้นะครับฆ่าคนนะครับเพราะ fatal ตัวนี้เขาถามว่าสามารถแทนด้วยอะไรได้บ้าง fatal ตัวนี้แปลว่าทำอันตรายถึงตายนะครับทำอันตรายถึงตายเพราะฉะนั้นกรณีนี้เนี่ยนะครับเรามาดูว่า choice ไหนแปลว่าถึงตาย แล้วดูข้อ A ครับ deadly ตำแหน่งก็คือ adjective ขยาย disease เหมือนกันมัน deadly ตัวนี้จริงๆแล้วก็แปลว่าทำให้ตายถูกไหมครับทำให้ตายหรือถึงตายได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นข้อ A ก็มีโอกาสถูกนะครับ ส่วนข้อ B คำว่า fateful นะครับ fateful ก็คือลักษณะของการที่มันเกี่ยวกับ fate นะครับที่แปลว่าชะตาชีวิตถูกไหมครับชะตาชีวิตนะครับชะตาชีวิตนั่นเอง ส่วนข้อ C นะครับคำว่า mortal นะครับ mortal ตัวนี้จริงๆก็แปลว่าถึงตายได้ด้วยนะครับนะจริงๆก็แปลว่าถึงตายเหมือนกันนะครับถึงตาย ส่วนข้อ D คำว่า disastrous disastrous ตัวนี้เป็น adjective นะครับก็แปลว่าลักษณะของการที่มันเป็นภัยพิบัตินั่นเองนะครับภัยพิบัตินะครับภัยพิบัตินะครับในกรณีนี้นะครับนะ Cholera is a kind of fatal disease. Fatal ตัวนี้เนี่ยลักษณะของการถึงตายเนี่ยข้อ A น่าจะลักษณะเป็นการถึงตายมากที่สุดนะครับในกรณีนี้ก็ 1 ตอบข้อ A นั่นเอง ข้อ 2 ครับ The most pressing problem ประธานก็คือนะครับ the most